กลับมาช่วงนี้นะคะในช่วงของเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจนะคะเหมือนที่ได้เกริ่นไปก็คือว่าสำหรับสาวๆแล้วนะคะเรื่องของงานวิวาห์เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนนะคะถ้ามีคู่รักอยู่ก็มีการวางแผนกันไว้อย่างดิบดีนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดธุรกิจเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานมากมายทีเดียวคุณธนชนัญ สุขสุคน
ค่ะ
ไปลองมาเองกับตัวเลยนะคะทั้งลองชุดลองหลายอย่างด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ เทรนด์การแต่งงานมันเปลี่ยนไปด้วยแล้วค่ะแล้วคนทำธุรกิจนี้ก็เยอะมากขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีเทรนด์อะไรแบบไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะธุรกิจแต่งงานก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ได้เรื่อยๆค่ะรวมทั้งมีคนลงมาเล่นธุรกิจนี้กันมากขึ้นทั้งราคาทั้งโปรโมชั่นต่างๆนั้นก็มีให้เลือกสรรกันมากมายเรียกว่าบางงานมีไม่ถึง 10,000 บาทได้เป็นเจ้าของทั้งชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมทั้งงานอีเวนต์เล็กๆด้วยค่ะวันนี้ไปถึง2ร้าน2แบบด้วยกันแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูพร้อมกันค่ะ ยุคนี้สมัยนี้ถ้าหากจะทำธุรกิจให้รุ่งและรอดเชื่อว่าต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและต้องใช้อย่างเรื่องของความรักแน่นอนค่ะตราบใดที่โลกยังมีความรักและคนยังต้องแต่งงานธุรกิจแต่งงานย่อมเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั้งเล็กและใหญ่ตามข้างทางห้องแถวคูหาเดี๋ยวนี้จะหาร้านบริการงานแต่งงานครบวงจรนั้นก็สะดวกมากขึ้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจแต่งงานที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเดี๋ยวนี้ราคาแพ็กเกจรูปแบบมีให้บ่าวสาวเลือกสรรกันตามความพอใจ ไปร้านแรกเลยค่ะร้าน 22 Jan Wedding Dress อยู่แถววัชรพลเมื่อเข้าไปดูที่ร้านไม่อยากจะเชื่อว่าคุณมีเงิน 2-3,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของชุดเจ้าสาวแบบซื้อไปได้เลยในทันที พูดคุยกับเจ้าของร้านได้ไอเดียหลากหลายค่ะพี่พราวเล่าให้ฟังว่าในไทยเรานั้นจะแต่งงานกันทีก็ต้องเสียเงินไปกับชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวหลายหมื่นบาทไหนจะค่าพรี wedding เธอจึงอยากให้ร้านของเธอเป็นทางเลือกให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อ save เงินในกระเป๋าแล้วเอาเงินไปฮันนีมูนจะดีกว่า ภายในร้านเธอจำลองห้องถ่ายภาพมาแบบเบ็ดเสร็จมีแพ็กเกจให้เลือกราคาเบาๆชุดทั้งหมดเธอก็เป็นคนเลือกเองมาจากประเทศจีนแต่เป็นจีนที่มีเกรดมีระดับนะคะแบบก็ไม่ซ้ำใครมีแบบเก๋ๆเยอะเลยค่ะ ทราบข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ฟังแล้วไม่คิดว่าจะมีบริการแบบนี้ด้วยนั่นก็คือหากเจ้าสาวซื้อชุดไปแล้วแล้วเบื่อที่จะเก็บก็มาฝากขายที่ร้านได้ด้วย เธอบอกว่ามาร้านเธอเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ทุกอย่างที่นี่ไปแบบเบ็ดเสร็จทั้งชุดเจ้าสาวแต่งหน้าทำผมถ่ายภาพแถมมีข้าวเลี้ยงเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ
เรียวเปิดมาแล้วนี่คือปีนี้ปีที่4นะคะ แล้วก็แนวความคิดก็คือมองว่าธุรกิจเนี้ยที่เมืองไทยอ่ะราคามันค่อนข้างสูง เราก็เลยคิดว่า หาแนวทางที่ว่า หาราคาที่มันถูกกว่านี้เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มีทางเลือกมากขึ้นอย่างคนอาชีพคือหลากหลายอาชีพสามารถใส่ชุดสวยๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักการทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้นเราใช้วิธีไหนอะคะ
เปิดเว็บไซต์ค่ะ ตอนแรกนะคะก็คือเขียนเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ ลงโฆษณาตามเว็บที่เขาให้ขายฟรีอ่ะคิดว่าอยากจะเปิดให้ทั่วประเทศเลยนะคะก็คืออาจจะเป็นทุกภาคอะค่ะคิดว่าอันนี้คิดว่าก็คือขยายไปภาคนี้1 ล้านภาคนี้1 ล้านภาคนี้1 ล้านก็ให้น้องดูแล <laughs> เรามีครอบครัวแล้วก็วางแผนเพื่อที่จะให้น้องๆทุกคนได้มีร้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะย่านอ่อนนุชชื่อร้านคุณใหม่ wedding ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมจำงานแต่งของคุณพีทพีระได้ไหมคะบ่าวสาวในลุคเจ้าหญิงเจ้าชายบรรยากาศงานในธีมนิยายเอลฟ์ชุดสวยๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นชุดของร้านนี้ค่ะที่ช่วยรังสรรค์งานแต่งให้เหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในเทพนิยายร้านนี้พิเศษตรงที่เขามีการออกแบบสเก็ตภาพรูปร่างของเจ้าสาวพร้อมออกแบบชุดเจ้าสาวให้ลูกค้าดูก่อนด้วยเพื่อความพอใจช่วยออกแบบเพื่อให้รู้ว่าเจ้าสาวคนนี้เหมาะกับชุดแบบไหนด้วยหรือถ้าต้องการแบบไหนเขาก็ช่วยดีไซน์ออกมาให้ตรงใจเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจแต่งงานนั้นมีคนลงมาเล่นมากขึ้นจึงทำให้แต่ละร้านต้องดึงจุดเด่นออกมาสร้างจุดเด่นรวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆนอกเหนือจากฝีมือก็ต้องอาศัยประสบการณ์ที่ชำนาญด้วยรวมทั้งเป็นเพื่อนคู่คิดและเป็นที่ปรึกษาไปในตัวร้านนี้มีครบวงจรค่ะทั้งเช่าชุดออกแบบชุดบ่าวสาวรวมทั้งมีบริการอื่นๆทั้งจัดงานอีเวนต์จัดดอกไม้งานแต่งทำการ์ดทำของชำร่วยรับงานแสดงแต่งหน้าทั้งในและนอกสถานที่ถ่ายภาพสตูดิโอทั้งงานแต่งและแฟนซีปัจจุบันขยายฐานลูกค้าไปได้เรื่อยๆและถ้าหากเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่หัวหินค่ะ
Wedding Organizer แล้วก็สตูดิโอสำหรับถ่ายภาพเนี่ยเกิดขึ้นมาตอนนี้เยอะแยะเลยทั้งเล็กและใหญ่เลยนะครับ แล้วมีคนรุ่นใหม่เนี่ยที่กำลัง สร้าง Wedding Organizer เนี่ยขึ้นมาไม่ว่าจะเล็กๆหรือใหญ่ๆ ก็เหมือนเพิ่มทางเลือกให้กับ ผู้บริโภคเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแต่ราคาก็เป็นส่วนสำคัญในตอนนี้นะครับ เพราะว่าอย่างบางทีลูกค้าเนี่ยมีเข้ามาปุ๊บ budget อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เราก็สามารถทำให้ได้ในที่สิ่งที่ลูกค้าต้องการ โดยรวมถึงการออกแบบเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับ body สรีระของเจ้าสาว อย่างเช่นสมมุติเจ้าสาวมาปุ๊บแขนไม่สวย ตรงนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ การออกแบบมันช่วยสามารถ อำพรางได้ หรือปรับเปลี่ยนให้ดูดีขึ้นได้หมดเลยครับ
ตอนนี้เทรนด์ของบ่าวสาวก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะวัยรุ่นแต่งงานกันเยอะขึ้นก็จะมีแนวของตัวเองบางคนชอบวินเทจบางคนชอบแบบเจ้าหญิงเจ้าชายโรแมนติกซึ่งร้านก็ต้องมีบริการจุดนี้ด้วยเพื่อดึงจุดเด่นในการให้การบริการนอกเหนือจากราคาและอัธยาศัยก็เรียกว่าธุรกิจนี้ไม่มีวันตายตราบใดที่โลกยังมีความรักค่ะ แต่ละร้านก็มีไอเดียที่แตกต่างกัน ก็เรียกว่ามีงบน้อยก็สามารถแต่งงานได้ และช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการแต่งงานด้วยค่ะ ธุรกิจนี้ก็ยิ่งคึกคักเข้าไปใหญ่ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
คุณหน่อยใกล้ยังคะ เดี๋ยวฉันพาไปเลือกแพ็กเกจดีๆสักแพ็กเกจหนึ่ง
คือความพร้อมในเรื่องแพ็กเกจเราพร้อมมากแล้วขาดอยู่ไม่กี่อย่างซึ่งน่าจะรู้
<laughs> ใช่
<laughs> นะคะแต่ว่าเห็นการไปลองชุดมาแล้วสนุกสนานมากทั้งทีมงานเลยต้องถามความใส่แล้วเป็นยังไงคะ
<laughs> ใช่ อืม <laughs> ตอบไม่ถูก
<laughs> ตอบไม่ถูกเลย
ดิฉันมีข้อมูลจะเล่าให้ฟังคือว่าร้านเนี่ยถ้าช่วงเทศกาลแต่งงานเนี่ยเขาก็จะเป็นชุดแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหมดฤดูการแต่งงานเขาก็จะเป็นชุดราตรีให้เช่ามีชุดแฟนซีคือแบบมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจเป็นมีกลยุทธ์อะค่ะในการที่จะทำให้ธุรกิจตัวเองอยู่รอด
ก็เป็นชุดอื่น อ๋อ ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าเดียวเนี่ยก็มีครบวงจรเลยนะคะเรียกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปนี่ก็สามารถเนรมิตงานแต่งงานได้เลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับในช่วงของเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจนะคะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาด้วยค่ะสำหรับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
Business Watch นะคะกลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางธุรกิจ ครบจบที่เดียวนะคะกับรายการ Business Watch นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 20:30 น.จนถึง 21 น.วันนี้ดิฉันอังคนางและคุณธนชนันลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ